สวัสดีจ้า วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยดีนะคะ ครึ้มๆหน่อย ไปดูกุหลาบที่บ้านกันค่ะ วันนี้บานเยอะมากมาย ต้นนี้ดกมากค่ะ ดกตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ดกมาก ต้นนี้ก็ใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่ดอกใหญ่ สีขาวชมพู ดกเหมือนกันค่ะ ต้นนี้สีแดงค่ะ ดกมาก สวย เริ่มบานกันทุกต้นแล้วนะคะ มีฝนมีลมก็เริ่มร่วงแล้ว ฝนก็ตกเกือบทุกวันค่ะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ฝนตกบ่อยเกิน แถวนี้ปลูกใหม่นะคะ เมื่อเดือนที่แล้ว ต้นก็เลยยังเล็กอยู่ ปีหน้าคงจะใหญ่ให้ค่ะ แต่กิ่งเยอะค่ะ แถวนี้มีหลายสีหลายต้นนะคะ นะคะ ดอกเล็ก ดอกใหญ่ กุหลาบเลื้อย กุหลาบพุ่ม ธรรมดา มีทั้งปลูกปีที่แล้ว มีทั้งเพิ่งจะลงเมื่อเดือนก่อน มุมนี้ อันนี้ต้นเลื้อยค่ะ ของปีที่แล้ว ปลูกปีที่แล้วนะคะ ดอกไม่ดก มีอยู่สามสี่ดอก ซ้ายขวานี่เหมือนกันนะคะ พันธุ์เดียวกัน ต้นนี้ก็ยังชั่วหน่อยมีดอก เยอะอยู่ เริ่มร่วงแล้วค่ะ สองต้นนี้ร่วงแล้ว ดอกก่อนใครเขา เพิ่งตัดกิ่งไปเมื่อวานนะคะ ตัดแต่งกิ่งที่ดอกมันร่วง ตัดเสร็จก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ที่บ้านก็ เราไว้มาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ